วันนี้เรามาทำเมนูผัดพริกแกงถั่วใส่หมูกันนะคะ และสำหรับเมนูผัดพริกแกงถั่วใส่หมูนะคะ เขาก็จะมีรสชาติติดหวานนิดนึงนะคะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ชอบอาหารที่มีรสชาติหวานนิดนึงนะคะ ก็คือเมนูผัดพริกแกงถั่วเหมาะมากๆเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ หนึ่งก็จะนำถั่วฝักยาวนะคะ มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หนึ่งก็จะนำเขามาหั่นขนาดชิ้นพอดีคำนะคะ และสำหรับถั่วฝักยาวนะคะ เราก็จะเลือกฝักที่เขาไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ก็คือไม่ถึงขนาดที่บวมนะคะ ถั่วเขากำลังอร่อยเลยค่ะ และสำหรับหมูนะคะ หนึ่งก็จะเลือกส่วนที่เป็นหมูเนื้อแดงนะคะ เราก็จะหั่นขนาดชิ้นพอดีคำนะคะสำหรับหมูเนื้อแดงนะคะ เขาก็จะเหมาะสำหรับการทำเมนูผัดแล้วก็แกงนะคะ หนึ่งก็จะตั้งน้ำทิ้งไว้ให้จนเดือดนะคะ แล้วเราก็จะนำถั่วฝักยาวนะคะ ที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นำเขามาลวกให้เขาสุกพอดีทานนะคะ หรือว่าสุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อถั่วฝักยาวของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งก็จะนำเขาตักมาใส่ถ้วยพักไว้สักพักนะคะ และวัตถุดิบกับเครื่องปรุงที่หนึ่งเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีหมูเนื้อแดง ถั่วฝักยาว พริกแกงเผ็ดแบบหยาบนะคะ แล้วก็น้ำมันพืช น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ ผงชูรสนะคะ ตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆ มีสิ่งที่หนึ่งลืมไปนะคะ นั่นก็คือใบมะกรูดค่ะเพื่อนๆ ผิดพลาดมากๆเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงแบบหยาบนะคะ และสำหรับพริกแกงเผ็ดแบบหยาบนะคะ หนึ่งก็จะกะเอานะคะ ก็คือปริมาณที่เราทำผัดพริกแกงถั่วฝักยาวนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงก็คือกะเอาคำนวณเอาเองนะคะ ว่าเราจะใส่มากใส่น้อยขนาดไหนนะคะ เมื่อเราผัดพริกแกงของเราจนสุกแล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วนะคะ หนึ่งก็จะนำหมูเนื้อแดงที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะนำมาผัดกับพริกแกงของเรานะคะ ให้สุกพอดีเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ และสำหรับไฟที่หนึ่งใช้นะคะ หนึ่งก็จะเลือกใช้ปานกลางนะคะ ไม่แรงจนเกินไปนะคะ ต่อไปหนึ่งก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็ผัดหมูของเราให้เข้ากันกับเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาคลุกคลิกหรือว่าไม่แห้งจนเกินไปนะคะ หนึ่งจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เขาออกรสหวานนิดนึงค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำตาลทรายเพิ่มลงไปค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ อันนี้ก็ตามที่เราชอบเลยค่ะ เมื่อเราใส่เครื่องปรุงจนครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะคนเขาคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันดีนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูของเราจะสุกดีนะคะ อันดับสุดท้ายเลยนะคะ ก็จะเป็นถั่วฝักยาวของเราที่เราทำการลวกไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไปแล้วก็คนเขาให้เข้ากันดีนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้หนึ่งต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าหนึ่งลืมใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ จริงๆแล้วเราต้องใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้เขานะคะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เราก็ได้ผัดพริกแกงถั่วใส่หมู ไว้ทานเป็นมื้อต่อไปแล้วนะคะ และถ้าเพื่อนๆบ้านใดนะคะ ยังคิดเมนูอาหารของวันนี้ไม่ออกนะคะ ก็อย่าลืมผัดพริกแกงถั่วใส่หมูใส่ถั่วฝักยาวของหนึ่งกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่หัดทำกับข้าวด้วยค่ะ